แจกพิกัดร้านลับอีกหนึ่งร้านที่เป็นขวัญใจของเด็กเฉลิมขวัญพอเลิกเรียนปุ๊บต้องรีบมาปั๊บเลยเพราะที่นี่เขาไม่เสิร์ฟเป็นชามแต่เสิร์ฟเป็นกะละมังเลยครับมันใหญ่มากจะเป็นร้านไหนไปไม่ได้ที่นี่ครับ SUKI MAMA เป็นร้านหม่าล่าเจ้าแรกในพิษณุโลกเมื่อก่อนเป็นแบบสายพานแต่ตอนนี้เขามีแบบตักชั่งจ่ายแล้วครับแถมมีราคาพิเศษสำหรับนักเรียนนักศึกษาจะขีดละ26บาทเท่านั้นเข้ามาด้านในจะเจอกับตู้ตักอาหารที่จัดเต็มมีครบตั้งแต่ผักเส้นลูกชิ้นเครื่องทะเลและเนื้ออยากกินอะไรก็ตักเลยวันนี้ผมมากัน3คนก็จัดมาคนละถ้วยตักเสร็จปุ๊บก็เอาไปชั่งและเลือกน้ำซุปได้เลยจะบอกว่าที่นี่มีน้ำซุปให้เลือกเยอะมากส่วนน้ำจิ้มเขาก็จะปรุงใหม่ถ้วยต่อถ้วยเลยระหว่างรอเขาทำผมก็สั่งนี่มาครับซาลาเปาทอดไส้ไข่เค็มลาวาทอดมาแบบร้อนๆไส้เยิ้มๆเลยครับรอไม่นานก็มาแล้วครับโอ้โหชามโคตรใหญ่ตอนตักไม่คิดแต่ตอนนี้เริ่มคิดแล้วว่าจะกินหมดไหมวันนี้ผมจะกินแบบไล่เลเวลระดับความเผ็ดเริ่มจากถ้วยแรกซุปกระดูกหมูซุปนี้จะไม่เผ็ดนะครับให้สั่งน้ำจิ้มสูตรทางร้านมาด้วยเพราะเราจะจิ้มกินแบบนี้ผมบอกเลยว่าฟินมากซุปหอมๆเข้ากับน้ำจิ้มสุดๆแนะนำว่าต้องสั่งครับไปต่อครับเพิ่มระดับความเผ็ดขึ้นมาก็จะเป็นซุปหม่าล่าอันนี้คือเข้มข้นมากยิ่งกินกับน้ำจิ้มก็ยิ่งดีครับเพราะจะทำให้ไม่เผ็ดเกินไปขอชื่นชมร้านหน่อยวัตถุดิบของเขาคือสดใหม่มากๆกินไปคือรู้เลยดีครับผมหยุดกินไม่ได้เลยส่วนใครที่ชอบกินเผ็ดๆผมแนะนำให้สั่งหม่าล่าผัดแห้งอันนี้คือเผ็ดจริงผัดมาแบบเข้มข้นเข้าเนื้อเข้าเส้นแบบสุดๆแล้วเสิร์ฟมาแบบร้อนๆดูสิครับควันขึ้นเลยเส้นดำๆอันนี้อร่อยมากเจ้าของร้านแอบบอกมาว่าส่วนผสมหม่าล่าเขามาจากจีนแท้ๆเลยใครเป็นแบบสายหม่าล่าตัวจริงต้องมาลองให้ได้นะเครื่องดื่มก็มีครบน้ำฟักเขียวน้ำหวังเล่าจีก็มีครับอ๋อเกือบลืมที่นี่เขามีเฉาก๊วยให้ตักทานฟรีด้วยใครที่อยากมาลองตอนนี้ทางร้านขยายเวลาแล้วเปิดตั้งแต่เที่ยงปิด4 ทุ่มแนะนำว่าอย่ามาช่วงน้องๆชอสอเลิกเรียนเพราะคนเยอะมากพิกัดร้านอยู่เส้นหลังโรงเรียนเฉลิมขวัญมองขวามือไว้ครับจะเจอตึกสูงๆป้ายใหญ่ๆแบบนี้เลยไหนใครอยากมาลองอย่าลืมแท็กเพื่อนในคอมเมนต์นะครับผมเฟรมถ้าไม่อยากพลาดร้านเด็ดๆในพิษณุโลกอย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับ